สวัสดีครับอาจารย์ไว้เปิดดวงหมอดูโอป้าครับยินดีต้อนรับสู่ปฏิทินโชคดีปีเสือประจำเดือนสิงหาคมครับในเดือนนี้นะครับมีตำแหน่งดาวศุกร์ดาวอังคารเกตอาทิตย์และพุธย้ายนะครับร่วมตำแหน่งนะครับเปลี่ยนราศีนะครับส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีเมษพฤษภมิถุนกรกฎกันนะครับผมมีดวงได้ของใหญ่นะครับเป็นบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์โปรเจกต์ใหญ่ๆมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับกระตุ้นให้เกิดความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับมีดวงเดินทางไกลนะครับมีดวงการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของงานนะครับหรือที่อยู่นะครับการเปลี่ยนแปลงก็ส่งผลให้คุณดีขึ้นนะครับเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นครับเคล็ดลับการเสริมดวงนะครับอาจารย์ไว้แนะนำให้ไปทำบุญถวายสังฆทานเป็นของแห้งนะครับอาหารกระป๋องบะหมี่สำเร็จรูปนะครับผมข้าวสารน้ำผลไม้ได้หมดนะครับเป็นการเสริมดวงของคุณให้มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนและมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ